สรุปติวเข้มพรบจัดซื้อจัดจ้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดจำง่ายและคำถามที่ชอบออกสอบ มาตรา หนึ่งถึงห้า บทนำ ใช้บังคับหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ยกเลิกระเบียบข้อบังคับเดิมที่เกี่ยวกับพัสดุทั้งหมด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้รักษาการ คำศัพท์ต้องจำ เจอแน่ในข้อสอบ การจัดซื้อจัดจ้างเท่ากับซื้อจ้างเช่าแลกเปลี่ยนหรือกรรมสิทธิ์อื่น พัสดุเท่ากับสินค้า งานบริการ งานก่อสร้าง ที่ปรึกษา ออกแบบควบคุม ราคากลางเท่ากับราคาอ้างอิงต้องใช้ตามลำดับ หก แหล่ง งานบริการไม่เท่ากับจ้างพนักงานรัฐ ไม่เท่ากับค่าเดินทางไม่เท่ากับ ที่ปรึกษา งานก่อสร้างเท่ากับรวมซ่อมต่อเติม หรือถอน มาตรา หกถึงแปด หลักการจัดซื้อจัดจ้าง มาตรา แปด ดาวเด่นที่สอบบ่อยที่สุด จัดซื้อจัดจ้างต้องยึดหลัก หนึ่ง คุ้มค่าคุณภาพดีราคาสมเหตุผล สอง โปร่งใสเปิดเผยเปิดให้แข่งเท่าเทียมตรวจสอบได้ สาม มีประสิทธิภาพผลมีแผนล่วงหน้าบรรลุเป้าหมาย สี่ ตรวจสอบได้มีเอกสารเก็บอย่างเป็นระบบ จำสี่คำ คุ้มโปร่งมีผลตรวจ มาตรา เจ็ด การยกเว้นพรบ เจอข้อสอบบ่อย ไม่ต้องใช้พรบในกรณีต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐวิสาหกิจด้านพาณิชย์ สอง อาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ สาม งานที่ปรึกษาวิจัยที่ไม่สามารถปฏิบัติตามพรบ ได้ สี่ ใช้เงินกู้ต่างประเทศ มีเงื่อนไขเฉพาะ หก ใช้เงินบริจาคล้วนๆ ของโรงพยาบาลหรือมหาวิทยาลัยรัฐ ใช้ จำคำ เท่ากับพาณิชย์ อาวุธ วิจัย กู้ บริจาค มาตรา เก้า ห้ามกำหนดยี่ห้อ เว้นแต่ของนั้นมีแค่ยี่ห้อเดียวหรือจำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนั้น อะไหล่เฉพาะ มาตรา สิบ ห้ามเปิดเผยข้อเสนอ ห้ามเปิดเผยข้อเสนอทางเทคนิคหรือข้อมูลสำคัญต่อผู้ไม่เกี่ยวข้อง มาตรา สิบสาม ห้ามเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนได้เสีย ห้ามทุกขั้นตอนถ้ามีความเกี่ยวข้องกับผู้เสนอราคา มาตรา สิบแปด ข้อตกลงคุณธรรม เป็นความร่วมมือ สาม ฝ่าย หน่วยงานของรัฐบวกผู้ประกอบการบวกผู้สังเกตการณ์ เน้นป้องกันการทุจริตตั้งแต่ร่าง ที โอ อาร์ แล้วปิดโครงการ ผู้สังเกตการต้องเป็นกลางไม่มีส่วนได้เสีย คณะกรรมการสำคัญ เจอข้อสอบตรงตัว คณะกรรมการนโยบายประธานคือรัฐมนตรีว่าการคลังหน้าที่หลักกำกับภาพรวมออกแนวนโยบาย คณะกรรมการวินิจฉัยประธานคือปลัดคลังหน้าที่หลักตีความให้คำปรึกษาพิจารณาทิ้งงาน คณะกรรมการราคากลางประธานคืออธิบดีกรมบัญชีกลางประธานคือออกหลักเกณฑ์ราคากลาง ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ คณะกรรมการคปทประธานคือปลัดคลังประธานคือป้องกันทุจริตข้อตกลงคุณธรรม คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ประธานคือปลัดคลังประธานคือพิจารณาข้อร้องเรียนและอุทธรณ์ ระบบข้อมูลและไอที กรมบัญชีกลางเป็นผู้ดูแลระบบ อี จี พี ต้องเผยแพร่ข้อมูลในเว็บไซต์ให้ประชาชนตรวจสอบได้ สรุป keyword ที่ต้องจำเพื่อทำข้อสอบ คำว่า คุ้มโปร่งมีผลตรวจ เท่ากับมาตรา แปด หก แหล่งของราคากลาง คำนวณฐานข้อมูลราคามาตรฐานสืบราคาซื้อครั้งก่อนวิธีอื่น ข้อตกลงคุณธรรมเท่ากับ สาม ฝ่าย ห้ามใช้ยี่ห้อเว้นกรณีพิเศษ ใครรักษาการตามพรบเท่ากับรัฐมนตรีว่าการคลัง หน่วยงานไหนได้รับยกเว้นเท่ากับรัฐวิสาหกิจพาณิชย์ วิจัย อาวุธ บริจาค กู้ต่างประเทศ